นี่คือ map ที่ฮาสุดๆ เพราะพวกเราจะต้องทำให้คอยาวขึ้นเพื่อกินของอร่อย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถคอยาวได้สูงสุดเท่าไหร่ และใครจะเป็นอันดับหนึ่งของคอยาว ถ้าพร้อมแล้วก็ไลค์คลิปนี้ และไปลุยพร้อมๆกันเลย ดูคอฉันสิ ยาวถึง 25 เซนแล้วนะ พวกนายสู้ฉันไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
หรอก
ไปไหวเกิน
เอาดิ
สู้สันหลัง
แล้วทำ
มาดิ
ฉันไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เกินแล้วมา
หรอกนะสันหลังฉันยาวกว่า
เฮ้ย
นั่นอะไรกันน่ะสันหลังพี่โบอะยาวอะของจริง แต่ตอนนี้คอฉันอะยาวสุด เอาล่ะเราทำการเก็บผลผลิตก่อนนะ แรกๆเนี่ยเราก็จะกินได้แค่สตรอเบอรี่
เพื่อนเพื่อนดูสตรอเบอรี่ของฉัน
โหสตรอเบอรี่นายโคตรใหญ่อะ ฉันกินสตรอเบอรี่จิ๋วไปก่อน อุ้ยสตรอเบอรี่ทำให้คอของพวกเรายาวเหยียดสุดๆไปเลยล่ะ แล้วก็ยังมีพวกสตรอเบอรี่พิเศษด้วยนะทุกคนเราสามารถคัดสรรได้อย่างดีเลย เมื่อเรากินจนคอยาวแล้วนะ เราก็สามารถที่จะทำการ sell ขายความคอยาว
ฉันมีอันใหม่ด้วย
อะไรอะ ลูกแพรเหรอ หรือว่าเรมอน
นี่นายเก็บถึงหรือยังน่ะ
ตอนนี้ฉันยังเก็บไม่ถึงเลยคอ <laughs> เอ้ยแต่ฉันสามารถปีนได้นะ เงียบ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  ถ้าเราอยากกินเราต้องค่อยๆปีนเหรอ
เอ้ยแงบขึ้นไปแงบเนี่ย
โอ๊ย
คือหัวถึงนะแต่มือไม่ถึง
มันเก็บไม่ได้นะเอ้ยถึง เลมอนฉันได้เลมอนแล้วลองชิมดูจาก 11 เซนเป็น หู18 เซน
โอ้
โอ้ สุดยอด นอกจากนี้เรายังสามารถไปที่ช็อปเพื่อซื้อคอใหม่ได้ด้วยเป็นคอทองแดง 25 บาท
เออ
ไม่สิมันเป็นคอสนิมเขอะต่างหาก
เออคอสนิมทองแดงไง
อ่ะฉันซื้อคอสนิมเขอะมาแล้วตอนนี้คอของฉันเนี่ยสามารถกินได้เยอะมากขึ้นนะเพื่อน เก็บเลยสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แรกๆกินสตรอเบอรี่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอคอยาวเมื่อไหร่ฉันจะเริ่มกินเลมอนละฉันจะชอบของเปรี้ยวของแซ่บอะ
เอ้ย
สวบ
ขั้นสามนี่นายบอกเลยว่าคอคาร์บอน
เฮ้ยคอดำเหรอ
อ๋อคาร์บอนเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แบบพิเศษเพื่อนมันมีแสงวิบวับดูดิ
เฮ้ย
มูลค่าถึง18 บาทเชียวนะ
เฮ้ย
ขายได้เหรอ
ไม่รู้สิฉันขอเลี้ยงมันไว้ก่อนละกันตอนนี้ฉันขอขายคอก่อน ได้คอมาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ shop กันดีกว่านะว่า shop มีอะไรอีกบ้าง มีคอแบบสีเงินเงินแล้วก็มีคอคาร์บอน ฉันขอทำการซื้อคอคาร์บอนนะ450ไม่มีเงิน มันมีแบบพรีเมียมสุดๆด้วย
ไม่มันดัมเมียม
<laughs> โหพี่โบ ของแท้เลยดัมเมียมอะ
เฮ้ย ทำไมนายเตี้ยจังอ่ะ
ดำมาก
สตรอเบอรี่บางอันเนี่ยมันยังสุกไม่สุกงอมพอนะมันก็เลยเก็บไม่ได้นะเนี่ยฉันต้องหาที่มันสุกงอมสุด
อู้เบ้อเลย
ๆงำงำ
ใหญ่จังอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมันมีเกียร์ตรงนั้นด้วยนี่นาลุงครับลุงขายอะไรครับเนี่ยโอ้จะต้องเป็นคนที่คอยาวเท่านั้นฉันถึงจะขายให้ได้นะฉันจะมีเป็น chill drink ราคา 50K แล้วก็มีไม้บรรทัดด้วยโอ้โหซึ่งไม้บรรทัดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ผลไม้ที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยบวกอีก1 กิโลไซส์เลยนะทุกคน
คือเพิ่ม
เฮ้ย
ทำให้ผลไม้มัน
น้ำหนักเหรอ
big มากขึ้นน่ะในเวลา5 นาที
เฮ้ย
ว้าว
เราสามารถเอาผลไม้ไปขายได้ด้วยนะเพื่อนผลไม้ไปขาย
อุ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ จุ๊บแจง
หือ
อากาศข้างบนหนาวไหม
หนาวอยู่
นี่ทำไมคอฉันสั้นอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะขอโทษทีนะ
จะหักหรือเปล่า
คอฉันสั้นเกินนะฉันอยากกินอย่างอื่นแล้วอ่ะฉันไม่อยากกินสตรอเบอรี่แล้วอ่ะขอร้องล่ะใครก็ได้เก็บเอ้ย เก็บเลมอนถึงแล้วดีกว่าสวาบ
อุ๊ยฉันมีส้มด้วยเพื่อนดูที่มือฉันสิมือฉันอยู่ไหนอะนายเห็นมือฉันเปล่า นี่
<laughs> ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้โห จุ๊บแจง เปรตวัดสุทัศน์ นี่คือเปรตวัดสุทัศน์ตัวจริง
โอ้ ยาวมาก
อุ๊ยฉันรู้แล้วว่าทำไมเราถึงเก็บสตรอเบอรี่ไม่ได้พอคอเราเนี่ยมันยาวขึ้นใช่ไหมมันต้องกินของที่มันแบบระดับสูงเท่านั้นไง
จริง
ระดับเตี้ยๆต่ำๆเนี่ยเราจะไม่กินแล้วอะนะเ
อืม
แล้วเราใช้มือไม่ได้เหรอ
ฮ้ย ฉันมองเห็นอะไรบางอย่างเพื่อน
อะไรอะ
อะไรอะ
ๆเราสามารถซื้อ grape ในราคา14 Robux ได้ฉันจะลองซื้อมากินดูนะ
องุ่นน่ะ
นี่ grape 14 Robux แล้วน้ำหนักคือเกือบ5 กิโลกินหน่อย ว้าย
โอ้
โอ้ยนายสูงไปไหนน่ะ
เฮ้ยฉันสูงเท่าจุ๊บแจงเลยอะ
โห
เฮ้ยก็ไวเกินป่ะ
เม็ดนั่นลูกเดียวเหรอ
เฮ้ยแล้วความตลกคือร้านค้าก็สูงตามคอฉันด้วยโอ้คอนายยาวมากเลยนะ เจอรี่ฉันอยากได้ของดีๆสักหน่อยอะ ทำการขายฮะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนระดับคอขอเป็น คอคาร์บอนดำแล้วกันนะ
ฉันต้อง sell ตัวเองแล้วอึ๊บ
เรียบร้อยจุ๊บแจงเธอใช้คอคาร์บอนเหมือนฉันดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ไม้คอนายเหวี่ยงคอนายเหวี่ยง
ก็ได้
เออมันทำไมคอเหวี่ยงทำไมน่ะ
อะไรอะ
ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
คอยย้วย <laughs> คอยย้วยเกิน
มาอยู่ดีคอย้วยอ่ะ
อุ้ยน่าจะกระดูกพรุนนะดูจากสภาพ
มันสูงขึ้นยาวเกินไปอ่ะ
เฮ้ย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 
<laughs> เป็นไหนวะนะ ไอ้ยอ๋อขโมย
อย่านะพี่ไม้ เลมอนขนาด2 กิโลกรัมเสร็จฉันแล้ว
ใหญ่จังอ่ะ
พี่โม่นายด้อมๆมองๆแบบนั้นมันหมายความว่าไงอะ นายคอสั้นมากเลยนะตอนเนี้ย
เรียกผมว่า พ่อหนุ่มคอเงิน
เฮ้ยตอนนี้ฉันสามารถกินส้มได้แล้วล่ะลองชิมดูสิ <gasps> โห
ส้มเขียวหวานวะหรือส้มแมนดาริน
ฉันคิดว่าน่าจะส้มแมนดารินนะ รสชาติอร่อยหวานฉ่ำเลยล่ะ โอเคตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องได้เปลี่ยนคอแล้วล่ะ ถึงเวลา sell กลับไปเปลี่ยนคอดีกว่านะคุณลุงครับขอเปลี่ยนเป็นคอเงินหน่อยฮะ ได้เลย จัดการเปลี่ยนคอเงิน พอเปลี่ยนเป็นคอสีเงินน่ะมันแบบช่วงระยะเวลาที่มันรีเองโดยที่เราไม่ต้องกินผลไม้เนี่ยมันเร็วมากขึ้นนะทุกคน
ใช่มันยืดเอง
เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแล้วก็อย่าลืมที่จะ rebirth ด้วยนะยิ่ง rebirth เนี่ยก็จะเปลี่ยนคอที่เป็นระดับสูงได้มากขึ้นด้วย
เมื่อไหร่ที่เราควร rebirth น่ะ
ตอนนั้นแหละพี่โมตอนนั้นแหละนายควรที่จะ rebirth ได้แหละ นายยาวมาก และเมื่อเราทำการเก็บเงินได้พอสมควรแล้วตอนนี้ถึงเวลา rebirth ต้องมีเลมอนอยู่ในตัวหนึ่งด้วยนะทุกคน
วี
เย้
มีแล้วนี่
เป็นคอเงิน
เราสามารถทำเป็นคอทองได้แล้ว นั่นอะไรอ่ะพี่กินนายทำอะไรเมื่อกี้คอยืดเหรอ
กินแตงโม
งับ คุณลุงครับคอทองนี่ขายเท่าไหร่เหรอครับคอทองเราขาย320,000โอ้โห
โห
320,000เลยเหรอลุงนี่กะเอาตายเลยนะเนี่ยกะเอารวยเลยอะ
คอทองที่หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยนี่ไม่ใช่คอทองหรอกนั่นคอขี้
ลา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 
นั่นคอสีเหลือง
ลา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 
และเดี๋ยวนะ
วิอิจฉา
ให้ตายเถอะพอพวกเรามองขึ้นไปข้างบนเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในระดับส้มเช้งเองนะทุกคนมันสูงมาก
โอ้โห ยังไม่สูงเท่านั้นอีกเหรองั้นขอก่อนนะเพื่อนนะไปนะ
เฮ้ย
อ้าวอุ๊
เฮ้ย
ขอ
อุ้ยลูกนี้ใหญ่มาก
เป็นไรอะ
นายกินแตงโมเหรอ
ลูกนี้ใหญ่มาก
นี่นายโกงนี่
ขอลองเมลอน
ดูก็รู้ว่าโกง เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการขยายคอเราดื่มเป็น chill drink ดีกว่านะ chill drink เนี่ยจะช่วยทำให้คอเรายาวเร็วขึ้นนะทุกคน แชวบดื่มเข้าไป จากนั้นเนี่ยก็ทำการ กินผลไม้อุ้ยหัวฉันมีไฟออกมาดูดิมันมีควันออกมา
ไม่จริงเหรอ
มันเป็นการเผาผลาญไวขึ้นครับโอ้โห บวกอีก 25% เลยนะความคอยาวอ่ะ
โอ้โห
โอ
ทีดิ้ง 50,000
ถึงเวลากินแล้วพี่โมพี่โมพี่โม
โอ้ย
S
ฮะ
S S เอาขอฟาดกัน
เฮ้ย
S S S
ตีกันเป็นยีราฟเลยนะ
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้คอยาวมากพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ยีราฟสู้กัน
S
อะไรเลย
S
มันตีไม่ถึงหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
S S ฉันจะตัดคอของนายโอ้โหจุ๊บแจ๊กโอ้โห
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
ฮะ ว่าไงเหรอฉันมองไม่เห็นนะฉันกำลังคุยกับพวกนายอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้
ฉันก็เริ่มอยากรู้แล้วเหมือนกันว่า ไอ้คอที่มันยาวเหยียดขนาดนั้นด้านบนมันมีผลไม้อะไรฉันจะกินองุ่น
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอู
ผม
เห็นยังเห็น
้
หู
ยัง
โอ้โห
แอปเปิ้ล
มันดี
ลูกแพร
มีกล้วยด้วยมีกล้วยเก่งไม่ยากอ่ะเก็บ
มีแอปเปิลเหรอ
ใช่มันมี
ยากมากเลย
กล้วยเห็นกล้วยไหม
แอปเปิ้ลอะ ลูกพีชมันมีลูกพีชด้วย ว้าว ฉันอยากกินลูกแพรฉันอยากกินลูกแพรฉันอยากกินลูกแพร ฉันกำลังรอให้คอของฉันมันค่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จัดการจับขึ้นมาลูกแพรนี้นี่น้ำหนักถึง 2.5 กิโลกรัม ว้าวยาวมากยาวมาก เอาอีกเอาอีกเอาอีกขึ้นไปสูงกว่านี้อีก นี่เราอยู่ในโซนต้นไม้ที่เป็นโซนขาวแล้วนะทุกคนในการ rebirth เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเงินถึง
โอ้
25,000 นะแล้วก็มีลูกแพรด้วยนะทุกคนเราถึงจะสามารถที่จะปลดล็อกคอต่อไปได้
โอ้โห
งั้น rebirth เลย หูกลับมาตัวเตี้ยอีกแล้ว เฮ้ยระดับต่อไปคือคอเหล็กกล้า <laughs> พี่ใครอยากได้คอเหล็กกล้าบ้างไหมจ๊ะแล้วก็มีเป็นคอดำด้วยนะคอดำ
โอ้โห
ตอนนี้ผลไม้ที่เราปลดล็อกได้นะจะมีตั้งแต่สตรอเบอรี่เลมอนส้มลูกแพรแล้วก็ลูกพีช ฉันต้องขึ้นไปในระดับกล้วยให้ได้นะ
สล็อตดูฉันสิ
ว่าไง โหจุ๊บแจงเธอแก้ปัญหาด้วย Robux อะฉันดูออกเลย
นี่ขอโทษนะองุ่นแตงโมกันรัวๆอะไรป่ะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ โหดูอันนี้ดูลูกอันนี้ดูลูกอันนี้เฮ้ยมันยัง
ไม่นะไม่ได้ใช้เลย
เอ้ยเอ้
ไม่สูง
ลูกอย่าง
ยยังไง
พอ
ใหญ่อ่ะ
ยังไง
ฉันยังสูงไม่พอ
เฮ้ยอะไร
ขอบคุณนะ
เฮ้ยอีเวนต์อะไรอ่ะ
อะเกิดอะไรขึ้น
อ้า
ขอบคุณนะ
ยพี่โบไอ้บ้านี่หน้าตบ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยดอกซากุระมา
เฮ้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะอีเวนต์เหรอ
อะไรอะอีเวนต์เหรอ
โอ๊ยโอ๊ยทำไมฉันล้มอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดอกซากุระ มันมีดอกซากุระให้เราเก็บไหม
อ๋อ คืองี้ทุกคนเงยหน้ามันจะมีผลไม้บางอันที่ถูกเคลือบด้วยสีชมพ
นี่ไงดูดิเพื่อนดูดิดูส
ู
โอ้มันเป็นสถานะพิเศษ
ตรอเบอรี่ฉันดิ
มันเหมือน Grow a Garden เลยเพื่อน
สตรอเบอรี่ฉัน
จริง
ใช่อันนี้โกรเน็ก
ว้า ว
แสดงว่าผลไม้
โตคอยาว
โกรคอเดน
พวกนั้นเนี่ยจะทำให้คอยาวมากขึ้นเพราะมีสถานะพิเศษไงยิ่งกินยิ่งได้วิตามิน
โอ้ยสีสวยอ่ะ
วู้กิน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  ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนคอใหม่แล้วล่ะ Elegant next
เฮ้ยเอาสุดเลยเหรอ
โอ้โห
เป็นระดับสูงเท่านั้นนะเป็นคอดัมเมียมแล้วก็แข็งแรง เงาฉันต้องปีนขึ้นไปเพื่อเก็บซากุระให้ได้เลย เฮ้ยเอาส้มก่อนเอาส้มก่อน สวบ มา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 อุ้ยอันนั้นมีเคลือบซากุระอยู่ คอจงยาวคอจงยาว ยาวอ
เฮ้ยช่วียด้วย
ก ยาวอ
โอ้ยี
ก โอ้โหใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วดึงดึง ดึง
อืม
ดึงถึงแล้วส้มเคลือบซากุระ โอ้โห เฮ้ย
ช่วยด้วย bro
กินแล้วโคตรสูงอะโคตรสูงโคตรแรง
ถูกไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ฉันมาในโซนสีขาวแล้วกำลังจะไปโซนกล้วยนะทุกคน อุ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ทำไมมันคิดเหมือนกัน
พระเจ้าพอฉันคิดสถานะพิเศษฉันพุ่งขึ้นมา100เลยอะเพื่อน
โอ้ชาโม่คอเพชรแล้วเหรอ
เฮ้ย
ลองดู อันนี้เป็น
ไม่ใช่เพชรเป็นไออะไรอะ
สิ่งนี้คือบานาน่าชนิดพิเศษครับลองชิมครับ หู เฮ้ยพี่ไม้อย่านะ อย่าแย่งนะซน
ทุกคน
อะไรฉันเก็บไม่ได้อ่ะ
ฉันมีวิธีมาบอก
ว่าไง
เมื่อกี้ฉันน่ะขึ้นไปอันบนบนเลยใช่ป่ะแล้วคอฉันน่ะมันตันแล้วที่3,500พอตันปุ๊บฉันพยายามเก็บผลไม้ที่ติดสถานะไว้ในตัวฉันกด
อะไร
rebirth แล้วฉันกินผลไม้รัวๆมันขึ้นไปแบบสุดอีกรอบหนึ่งทำให้เก็บตังค์ได้แบบเร็วมาก
อ๋ออ๋อใช่
โอ
ใช่ใช่ใช่
้
จริงๆมันต้นผลไม้ไม่ได้
เราต้องหาผลไม้เก็บไว้ที่ตัวนิดหน่อยอย่างที่จุ๊บแจงบอกนะเราจะได้แบบสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองตอนที่เรากลายเป็นเบบีได้อะ
ตอนที่เราแก่
ใช่เอาล่ะน่าจะได้ประมาณ1อันถ้วนนะเพราะว่าคอฉันสูงเกินทำการขายปึ้ง
ตอนคอหด
แล้วก็ทำการกินต่อปึ้งหูยขึ้นมา300เลยเหรอ เวอร์เกินเวอร์เกิน เดี๋ยวเราจะทำการ rebirth เพิ่มนะทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้เงินเนี่ยประมาณ 100,000 นะคะแล้วก็ใช้ลูกแพรกับลูกพีชเพื่อที่จะปลดล็อกคอชนิดใหม่เราจะได้ไปได้สูงกว่าเดิม พอเก็บลูกแพรกับลูกพีชมาได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราต้องทำการ equip steel neck ด้วยนะทุกคนแล้วก็ rebirth yes ได้แล้ว และในระดับต่อไปโหสตรอเบอรี่ติดสถานะเยอะมากดูดิ สวับ กินแป๊บเดียวดิ เกือบจะเต็มเกือบจะตันแล้วอะ
จริง
ปึ๊บงับงับงับ
มันเริ่มไวขึ้นนะ
โอ้โหข้างล่างตรงนี้ลุงนี้เก็บไว้เยอะๆเลยดีกว่า โห chill drink มาขายเยอะมากเลยมี ruler มาขายด้วยแล้วก็ นี่คืออะไรอ่ะ Fruit Calculator เขาบอกว่ามันจะบวกเพิ่มอีก 25% น่ะเวลาเรากินผลไม้อ่ะแล้วก็ให้ตั้ง5นาทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินรัวๆมันก็จะบวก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 เพิ่มไปเรื่อยๆนะ
โอ้
โคตรจะดีเลย ทำการเปลี่ยนคอ หูยคอล่องหน เมื่อกี้มีคนใช้คอล่องหน11 ล้านอ่ะ
ใช่ไหม
เออใครจะไปใช้วะ
ไม่ได้ใช้ Robux
ฉันเอาบ้างดีกว่าคอล่องหน
มันเร็วเกินอะมันเก็บของไม่ทันเลยเนี่ย <laughs> งอกอะ
นี่ ดูดิทำการใช้คอล่องหนทุกคน ตอนนี้มันขึ้นทีละ
อ๋อ
30เลยนะฉันไม่สามารถกินเลมอนได้ละโอ้โหพี่ไม้คอไปเกี่ยวกับกิ่งไม้เหรอนั่นน่ะ
โอ้ย ไม่ฉันถือของหนักแล้วมันโยก <laughs> มันโยกมันเหวี่ยง
<laughs> มันเป็นผลของการที่คอของนายไม่แข็งแรงพอนะนายก็เลยแบบคอโยกแบบมาดูคอฉันสิไม่มีทางโยกเด็ดขาด
ตัวเหวี่ยงตัวเหวี่ยง
นี่ฉันเก็บลูกพีชไว้3อันแล้วกินทีเดียวมาดูกันว่ามันจะเร็วขนาดไหนบึบ บึบบึบหู ขึ้นมาโซนกล้วยได้เลย เราจะผ่านพ้นโซนกล้วยออกไปครับแต่ต้องทำการสแต็กเก็บผลไม้ไว้เยอะๆเก็บผลไม้ เร็วๆก่อนที่มันจะสูงไปมากกว่านี้ก่อนที่มันจะสูงไปได้ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วสูงเกินสูงเร็ว โอ้โห
โอ้ยเก็บไม่ทันโอ้ย
โอ้โห
ไอ้พวกคนคอสูงเร็ว
ดูพี่ไม้ดิตอนนี้พี่ไม้ขึ้นไปโซนป่าเขียวชะอุ่มแล้วอะ
เออ
เร็วเกิน
เก็บกล้วยไว้เก็บกล้วยไว้เก็บกล้วยไว้โอ้ตรงนี้กล้วย
เก็บไม่ทัน
เอ้าผมขายคอผมตุยทะลุฉาก
ติดสถานะเยอะมาก ฮะ
อ้าว
ไอ้เพื่อนสวัสดีคนที่สล็อต
มี mango มีเชอรี่
ให้เชอรี่
เฮ้ย เชอรี่ติดสถานะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแย่งเหรอ
ฮ่าเชอรี่ติดสถานะต้องเป็นของฉันนี่ตรงนี้ก็มี โอ้โห ถ้าเราขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเนี่ยเราจะไม่ได้แค่เชอรี่นะทุกคนมันจะมีผลไม้แปลกใหม่อีกมีแตงโมด้วย ทำการขายคอตัวเองวิว ฉันสามารถให้ผลไม้กับเพื่อนได้หรือเปล่าล่ะฉันมีเชอรี่ชนิดพิเศษนะ
ฉันกินทีเต็มเลยตันเลยอะไรวะ
มีใครอยากได้เชอรี่จากฉันบ้างไหม
ได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอกว้าบลาก่อนไอ้พวกเตี้ย
อ้าว
นี่ ฉันได้สับปะรดฉันได้สับปะรดอุ้ยสับปะรดสับปะรดซากุระสับปะรดซากุระเฮ้ยเฮ้ยมันเหวี่ยงอ่ะมันเหวี่ยงมันเหมือนคอมันมีความโยกเยกมันลมมันต้านลมพี่ไม้นายกำลังคาดหวังอันนี้อยู่เหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หยุดนะ
แน่ แน่
ฉันเอานี่ก็ได้ เอ้ยใจเย็นๆ coconut เยี่ยม
เอาใหม่หมดเลยคือยังไง
และครั้งต่อไปเราจำเป็นจะต้องหากล้วยกับ coconut นะทุกคนเพื่อที่จะทำการ rebirth
ลาก่อนนะเพื่อนงำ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 
เลยละกันนี่ เราจะได้ไปได้สูงกว่านั้นอยากรู้จังเลยว่าบนสุดจะเป็นอะไร ผลไม้ที่เราเก็บได้นะคะตอนนี้มีเพิ่มเติมแล้วนะก็คือเป็นองุ่นที่เราซื้อจาก Robux มามี mango มีเมลอนนะคะมีเชอรี่แต่ยังมีแบบพิเศษนะเป็นแบบ rainbow กับสีที่แบบว่าปริศนานะคะยังไม่มานะเนี่ย
มีแตงโมไหม
สวัสดีคอขาว
หวัดดีนี่เริ่มต้นเลยเนี่ย
ใช่ฉันก็เริ่มต้นเหมือนกันแหละเราต้องเก็บไว้เยอะๆก่อนจุ๊บแจง
คอขาวอยู่กลางเขา
ไม่อันนี้ฉัน rebirth มาแล้วฉันไม่มีคอสักคอเลยตอนนี้
ฉันก็ไม่มีเหมือนกันเราต้องเริ่มเก็บใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฉันขอเป็นคอเคมีนะ คอเขียวน่ะโอ้โห
โอ้
ดูด
หรืออะไรวะน่ะ
ิ
โหดูเพิ่มเร็วมากอ่ะ
อย่างไวอ่ะ
คอเขียวโคตรไวอะ
มองไม่เห็น
เฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นเจริญเติบโตกว่าเพื่อน เหมือนแม่ให้กินนมมา วันละ 3 แพ็คอะดูดิ
เกินปะ
แล้วฉันก็อัดส้มเข้าไปอีกทีหนึ่งปรืด
วันละ 3 แพ็ค
ส้มยังให้สถานะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเราจะขึ้นไปกินลูกแพรนะ มาดูซิว่ารอบนี้จะขึ้นไปได้ถึงโซนไหนครั้งที่แล้วขึ้นได้เป็นโซนแบบโซนออกสีชมพูชมพูนะเพราะว่าโซนนั้นยังไม่มีใครเข้าไปเก็บพวกสถานะ ซากุระเท่าไหร่นะคะเราจะผ่านโซนเชอรี่ไป มาที่โซน coconut ฮะ โซน coconut เอ้ยฉันโดนต้นไม้เหวี่ยงฉันโดนต้นไม้เหวี่ยง รีบกินขึ้นไปก่อนฮึบ โหโซน coconut กิน coconut ขึ้นไปแล้วเจอเป็น mango Mango ซากุระบาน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 เยอะมาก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 
ไปกล้วยกล้วย
มีข้าวเหนียวไหม
โอ้ยฉันอยากได้แตงโมฉันอยากได้แตงโมอ่ะโอ้ย
ข้าวเหนียวมูน
มันจะเริ่มเติบโตไวเกินไปฉันไม่สามารถเก็บแตงโมได้ด้วยซ้ำขอแตงโม ขอแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆหวานๆเฮ้ยเฮ้ยข้างบนเป็นโซนใบไม้เปลี่ยนสีแล้วใบไม้สีแดง
เอาตรงนั้นเหมือนตอนนี้แบบว่ามีความตื่นเต้นเขาอยู่คนเดียวอะ
อ้าวขอโทษ
เออ
ไม่มีใครเห็นเลยตอนเนี้ย
ขอโทษ
ผมยังไม่ถึงอ่ะ
ก่อนหน้านั้นพวกเธอก็คอยาวฉันก็คอสั้นเดียวตอนนี้ฉันก็คอยาวแล้วฉันก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษไง ทำการขาย
ยาวจนกินไม่ทัน
ฉันอยากให้พวกนายดูว่าถ้าเกิดว่าพวกนายมีแตงโมหรือว่ามะม่วงเนี่ยนายจะสามารถกินอันเดียวแล้วขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้
โอ้ย
โอ้โหโคตร โคตรเร็วอะดูดิ เร็วมาก
แล้วกล้วยไม่ดีเหรอ
วิ่ขึ้นมาถึงโซนใบไม้เปลี่ยนสีได้เลยอะ แล้วเราก็ทำการขายนะฮะเราจะทำแบบนี้เพื่อปั๊มเงินไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอใหม่เอ้า
อะไร
ตกฉากตาย
อะไรอ่ะ
นี่เอาเป็น Infernal เลย85ไม่ใช่85 บาทนะ85 ล้านดูคอฉันดิสว่างสวัยไหมเพื่อน เมื่อทำการเปลี่ยนคอนี้เรียบร้อยนะเราก็ทำการกินเข้าไป
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้ย
คือนายกินแค่นิดเดียวนายก็พุ่งเกินเราไปแล้วอะ
มันขึ้นเร็วมากมันขึ้นเร็วมาก
เห็นส้มมาแต่ไกลอ่ะ
ดูดิปืด โอ้เป็นโซนที่ผ่านแบบลาวามาอีกนะคะ
โอ้โห เจออะไรบ้างน่ะ
เออข้างบนมีอะไรแปลกๆไหม
โอ้ย โอ้ ย พอขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะหนาวสั่นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นโซนหิมะนั่นเองด้านบนเหมือนที่พวกเราคิดกันไว้จริงๆด้วยพี่โมมันมีทุเรียน
โอ้โห
เฮ้ยราชาแห่งผลไม้
จริงมันมีทุเรียน ครับ
อยากกินทุเรียนนะ
ฉันทำการขายก่อนหนึ่งเพราะว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ทุเรียนเนี่ยฉันคิดว่านะเราควรที่จะ rebirth ก่อนนั่นเองมาทำการ rebirth คอ ปั๊บ เย้ ตอนนี้เรา rebirth คอแล้วนะคะทำให้เราจะอยู่ในคออันสุดท้ายนะซึ่งมูลค่าของคออันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก235ล้าน
โอ้โห
Celestial
แต่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องรอนานเลยเพราะว่าฉันซื้อ Robux มาเรียบร้อยแล้ว นี่คือคออันสุดท้ายครับ
เป็นไง
คอแบบสีใสรุ้งดู
เฮ้ย
ปืด
ดูนิดเดียวดูดิยืดยืดเอายืดเอานี่คือนายไม่ได้กินเลยใช่ไหมเนี่ย
ปืด เขาเรียกว่ายืดครั้งละเกือบ70เลยนะทุกคน
โหยืดเกิน
โอ้
ยืดเยอะมากยืดเยอะมาก เดี๋ยวเราจะยืดขนาดนี้แล้วเราจะพาทุกคนไปดูจุดที่สูงที่สุดของต้นไม้กันนะคะว่ามันมีอะไรบางทีอาจจะมีต้นมักกะรีผลก็ได้นะแบบเป็น feel แบบมีพี่โมอยู่บนนั้น
เฮ้ย
ฮะ
ไม่น่ากินเลยอะ
ไม่อยากกินเท่าไหร่
<laughs> โอ้โหใครกลัวความสูงนี่เล่นเกมนี้ได้ไหมเนี่ยมันดูแบบสูงมาก เก็บมะม่วงกินไปพลางๆนะ
สูงจนน่ากลัว
หูยคอยาวเร็วจนขนาดเก็บผลไม้แทบไม่ได้อะ ว้า ขึ้นไปบนสุดเลยวู้ โอ้โหโอ้โห ผ่านโซนทุเรียนมีโซนทุเรียนโซนองุ่นและบนสุดเป็นแก้วมังกร
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
มันคือราชาแห่งผลไม้เหรอ
ใช่มันคือราชาแห่งผลไม้ของแท้เลยอะ นี่ขนาดฉันกินแบบว่า กินอร่อยขนาดนี้นะฉันยังขึ้นไปบนสุดไม่ได้เลยแสดงว่าเกมมันต้องมีอัปเดตอีกนะแน่นอนแล้วเพื่อนๆ
มันมีสูงกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่
มันมีสูงกว่านั้นอีก
จะเอาคอยาวขนาดไหน
โหแก้วมังกรบิ๊ก
แต่คอสูงสุด
นี่เดี๋ยวฉันเก็บแก้วมังกรมาให้พวกนายดูดีกว่าว่าแก้วมังกรมันใหญ่เบิ้มขนาดไหนนะ
สูงไปถึงไหน
นายแค่เก็บมาแล้วนายก็ถือ
พวกนายฉันลงมาแล้วปีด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 
ลงนานมากอะลงนานมาก
ปีด <laughs> ลงนานจริงๆ
ตัวมันจะลงมา
แต่ฉันอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่านายกินเข้าไปอ่ะ มันจะยาวได้ถึงไหน
คือฉันว่ามันอาจจะยาวได้แบบจนสุดเลยก็ได้นะนี่เพื่อนๆฉันลงมาแล้วเอ้ยฉันลงมาไม่สุดอ่ะ
ลงมาสุดยังเนี่ย
ยังไม่ถึงโอเคลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมา
โอเคฉันลงมาแล้วฉันลงมาแล้ว เน่ๆฉันจะขายไปเรื่อยๆนะฉันอยากให้พวกนายได้ดูแก้วมังกรอันนี้มากเลย
เอาลงมารับ
ป๊า
โอ้
บ
โอ้
โอ้
โห
เห็นแต่ขั้ว
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไหนลองกินดิสล็อตขาย
เห็นแต่
โอเดการ์เด้น
ก่อนเซลล์แล้วลองกินดิอยากรู้ว่ามันจะยืดขนาดไหน
ดูฉันให้ดีๆบูด
โอ้ล้มเลยล้ม
โอ้ยออกแนวข้าง
โอ้
ออกจักรวาลไปแล้ว
นายหยุดนายถือแก้วมังกรเดี๋ยวนายถือแก้วมังกรแล้วมันล้มหรือเปล่า
นายไหวไหมน่ะ
ฉันเหมือนบั้งไฟพญานาคเลยล่ะ
โอ้ตก
โอ้โห
พุ่งจัด
ตอนนี้ฉันพุ่ง
อย่างกับดาวหาง
ฉันไปละลาก่อนเพื่อนๆ เอาล่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบการคอยาวแล้วก็ชอบการที่พวกเราเล่นให้ไปถึงจุดสูงสุดได้นะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบุย
บ๊ายบาย
เกมนี้อย่างฮาเลยนี่ฉันปลดล็อกผลไม้ทุกอันแล้วนะยกเว้น
บาย
อะไรรู้ไหม
อะไร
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 ทุเรียนเพราะว่าคอฉันยาวเกินผ่านทุเรียนไปเลย
โอ้
จำไว้นะคอยาวได้แต่อย่าสันหลังยาว
เหมือนพี่โม่ไงบ๊ายบาย นี่ ยังมีแกให้เปิด โอเคมีเม็ดคิดอันนึง
เอา โอ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยไปแล้วครับวิ่งครับ
ฉันไม่รู้